สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้มาเจอกัน ในเช้าวันอังคารที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับมาเจอกันในทุกๆเช้าวันนี้ คุณครูจะมาสอนอะไรกันนั้น ให้นักเรียนเปิดเอกสารเลยนะครับ เมื่อวาน ขอย้อนกลับไปเมื่อวานก่อนเมื่อวานคุณครูได้แจกเอกสารประกอบการเรียนรู้ไปนะครับให้นักเรียนได้มารับเอาที่ ห้องประชุมนะครับคุณครูก็ได้แจกให้นักเรียนไปแล้ว แต่ยังมีบางส่วนนะครับที่ ยังไม่ได้มารับเลยอยู่ 4-5 คนนะครับและนี้คุณครูก็จะนำไปแจกให้กับนักเรียนหรือเพื่อนๆคนที่ยังไม่ได้มารับนะครับเพื่อที่จะ ได้ทำใบงานไปพร้อมกันกับเพื่อนๆให้แล้วเสร็จนะครับ วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันให้นักเรียนเปิดเอกสารที่คุณครูได้แจกไปเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยก่อนที่เราจะ เข้าสู่บทเรียนในแต่ละวัน เรามาฝึกทบทวน ในชุดอ่านออกเขียนได้กันก่อน จำได้ไหม ในวันศุกร์ที่แล้ววันศุกร์แล้วเราเรียนสระอะไรไปทบทวน อันนี้เรียกว่าสระ เอ สระเอจะออกเสียงเอนะครับสระเอ มีอะไรกันบ้าง ดูสิกอเอเก จอเอเจ วอเอเว อเอ เอ ซอเอ เซ ลอเอ เล ทอเอ เท ฮอเอ เฮ ขอเอ เข ชอเอ เฉ สอเอ เส หอเอ เหนะครับ ให้นักเรียนเปิดย้อนกลับมาทบทวนกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราจะมาฝึก อะไรกันนั้น เปิดไปที่หน้าสระ อุนั่นเองสระอุจะออกเสียงว่าอุนะครับ มีตัวอย่างกันบ้างอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ กออุ กุ จออุ จุดออุ ดุ ปออุ ปุ ออุ อุ ยออุยุ นะครับไม่ใช่ยออุยุนะครับบางคนจะออกเสียงยออุยุไม่ใช่ครับยออุ ยุ มออุ มุ รออุ ลุ ผออุ ผุ ทออุ ถุ ฝออุ ฟุ สออุ สุ นะครับ ถ้านักเรียนไม่ทันคุณครูยังไง นักเรียนสามารถเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ ต่อมา เริ่มอ่านเป็นคำแล้วนะครับ เราจะรวมพยางค์เป็นคำทออะ ทะ ลออุ ลุ อ่านว่า ทะ ลุ พออา พา ยออุ ยุ อ่านว่า พายุ จออุ จุอันนี้ตัวอะไรเอ่ยนักเรียน รอจุฬาออกเสียงลาเหมือนกัน รออา ลา อ่านว่า จุลา สออุ สุ ขออา ขา อ่านว่า สุขา คำต่อมา รออาลา ดออุดุ อ่านว่า ลาดุ คำสุดท้าย ฝออา ฝา หออุ หุ อ่านว่า ฝา หุ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทะลุ พายุ จุลา สุขา ลาดุ ฝาผุนะครับ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะครับ ทีนี้มาเปิดดูเอกสารที่คุณครูได้แจกไปนะครับ วันนี้วันอังคาร นักเรียนเปิดมาหน้าวันอังคาร เห็นไหม คุณครูก็จะเขียนไว้ตรงมุมบนตรงนี้ว่าวันอังคาร วันอังคารวันนี้ทำอะไรกันบ้างหน้าแรกจะเป็นในเรื่องของการบวกนะครับ จะเป็นในเรื่องของการบวกแบบนี้เลย จะเป็นในเรื่องของการบวกให้นักเรียนได้ฝึกทบทวนนะครับ การบวก อาจจะเป็นทั้งแบบเป็นตัวตั้งหรือแบบแนวนอนนะครับ นักเรียนจะได้ฝึกหลายๆรูปแบบ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จบวกเสร็จแล้วก็เขียนลงหลังเครื่องหมายเท่ากับข้างๆนะครับ มีทั้งหมด 20 ข้อนั่นเอง และสุดท้ายอย่าลืมเขียนชื่อนะครับ นักเรียนส่วนมากจะไม่ชอบเขียนชื่อตัวเอง อาจเป็นการทบทวนไปในตัวครับ เขียนชื่อชั้นก็อ.3 ข้างบนก็ให้เขียนวันที่นะครับก็เขียนวันที่ลงไปเลย หน้าต่อมา เขาบอกว่าให้นักเรียนภาษาพาเพลินพาสนุก เติมพยัญชนะให้นักเรียนนะครับ เติมพยัญชนะลงไปให้ถูกต้องตรงฝั่งตรงนี้นักเรียนเห็นไหมขวามือของนักเรียนเป็นช่องสี่เหลี่ยมอยู่ ให้เรียนนำพยัญชนะตัวนี้มาเติมลงในช่องว่างที่คุณครูได้กำหนดให้ไปอย่างเช่นข้อที่1นักเรียนเห็นว่าเป็นรูปอะไรรูปกา นำอะไรมาเติมถึงจะอ่านว่ากา จะมีงองูดอเด็กมอม้าทอทหารแล้วก็ กอไก่ ให้นักเรียนนำพยัญชนะเหล่านี้ มาเติมนะครับมาเติมให้ถูกต้องแล้วฝึกอ่านคำศัพท์ให้มันตรงกับ รูปภาพ ถ้านักเรียนนำมาเติมแล้วอ่านไม่ตรงกับรูปภาพแปลว่า เราเติมยังไม่ถูกต้องนะครับ ต่อมาหน้าสุดท้ายสำหรับวันอังคารนะครับให้นักเรียนนำสระที่กำหนดให้มาเติมใต้รูปภาพให้ถูกต้องอ่ะคุณครูก็จะมีสระ นะครับสระให้นักเรียนข้างบนก็จะเป็น อันนี้สระอา สระอัว สระอู สระอี สระโอ และสุดท้ายคือสระ อนั่นเองนะครับไม่ใช่ออ่างเรียกว่าสระออ่ะรูปแรกเป็นรูปดอกบัว เราจะนำสระอะไรมาเติมถึงจะอ่านว่าบัวอ่ะครูให้พยัญชนะมาแล้วคือบอใบไม้เราก็นำสระอัวมาเติมอ่านว่าบออัว บัวนะครับที่เหลือก็ให้นักเรียนลองฝึกอ่านทบทวนดูนะครับ และเมื่อนักเรียนเติมเสร็จแล้วให้นักเรียนฝึกอ่านคำตามรูปภาพให้ถูกต้องนะครับอ่ะสำหรับวันนี้มีทั้งหมด3ใบงาน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมเปิดย้อนกลับ ไปทบทวนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ